สวัสดีครับ วันนี้ครัวบ้านๆ กับหนานสิงห์ก็มาปะกั๋นทำนั้นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ สบายนี่ก็อยู่ครัวยายก้อยเหมือนกั๋นครับ ยายก้อย สวัสดีทั้งสองเนาะ <laughs> สวัสดีกั๋น เอ้ย บาย <laughs> เนาะ ก็มาอยู่ครัวยายก้อย วันนี้เฮาก็เก็บผักเก็บไม้ในตู้เย็นนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เอามาเยียะแก๋งแคครับผม แก๋งแคกระดูกหมูนะฮะ เดี๋ยวจะได้กั๋นติดต๋ามนะฮะ เครื่องเคียงก็เดี๋ยวมันถึงแลบแคมกะปิห้าเนาะ พริก ข่า ตะไคร้ หอมขาว หอมแดงนะครับเนาะ แลบแคนใส่ในครกไปแล้วนะครับผมเนาะ เครื่องเคียงเนาะ เครื่องเคียงก็มีหมากถั่ว หมากเขือ บ่ากำเนาะ มะระขี้นกให้หน่อยนะฮะ ผักละก็เด็ดเตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวก็จะแก๋งเนาะ เอาเครื่อง เอาของตี้ค้างในตู้เย็นครับ ตี้เฮาซื้อมา ผักปลอดสารพิษอย่างมื้อนี้ตี้เปิ้นขายต๋ามข้างตางก็ซื้อมาครับผมเนาะ เฮาก็เอามาเยียะครับผมเด้อ ก็ติดต๋ามนะฮะ แก๋งแค แก๋งแคกระดูกอ่อนเนาะ เฮาก็ลองกระดูกหมูครับผม กระดูกหมู ผมจะกระดูกอ่อนนะ โทษนะครับเด้อ ก็กระดูกหมูครับผม จะได้ก็โปรดติดต๋ามนะครับเนาะ วันนี้แต่ช่วงนี้โรคโควิดก็ยินดีแล้วเนาะ ก่ำลังลดลงละ ทุเลาลงนักๆ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องอยู่กับบ้านกับจองก็จะได้ก็ผ่อเนื้อผ่อตั๋วเด้อครับเด้อ บ่ดีมันติดมา มันลำบากเนาะ ถ้าติดโควิดแล้ว มันก็ตึงลำบากครับ ต๋อนนี้เฮาแค่เงินวิดก็จะได้ เฮาก็พยายามสู้ต่อไปครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ติดต๋ามครัวบ้านกับหนานสิงห์ครับ ว่าแก๋งแคหน้าต๋าจะเป๋นจะใดครับ ติดต๋ามนะครับ พอต๋ำเครื่องแก๋งแล้ว หน้าต๋าเครื่องแก๋งแคก็เป๋นจาอี้เด้อครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ทีนี้เฮาก็เอาหม้อขึ้นตั้ง เอาน้ำมันเข้าใส่สักหน้อยนึ่ง ก็เอาน้ำพริกเครื่องแก๋งแคไปคั่วนะ คั่วหื้อมันหอม แล้วเอาหมูเข้าใส่ครับผม เอาหมูเข้าใส่ ตี้ขาดบ่ได้น้ำล้างครกนะครับ อย่าลืมนะครับ ลำขนาดตั๋วนี้ เอาหมูเข้าใส่คั่ว คั่วจ๋นหมูมันสุกเนาะ มันจิ๊นมันเด้งปั๊บเนาะ มันสุกสักหน้อย เฮาก็เอาน้ำเข้าใส่ เอาหื้อมันเดือดต้นจ๋นหมูเปื่อยครับผม แล้วเฮาก็เอาผักเนื้อแข็งเข้าใส่ บ่าถั่ว บ่าเขือ บ่าอย่างเนี้ยใส่เข้าไปก่อนครับผม พอมะเขือกับถั่วสุก เฮาก็ผักเนื้ออ่อนเหมือนเนี่ยยอดพริกอย่างมื้อนี้นะฮะ เอาใส่ตวยไปครับผมเนาะ มีเห็ดก็ใส่ตวยไป แล้วก็อันสุดท้ายคือผักปูนกกับผักละนะครับเด้อ ใส่ปั๊บ เฮาก็ปิดแก๊สเป๋นอันเสร็จนะครับ เครื่องแก๋งแค วันนี้ได้ฮับเกียรติจากน้องพกเนาะ หุ้นส่วนของร้านสมุดมาเป๋นผู้จิมนะ เดี๋ยวติดต๋ามนะครับเด้อ ก็ขอบคุณน้องพกด้วยครับผม รอเลยครับ ติดต๋ามนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวน้าจะบอกก่อน
มันมีรายการอะไร หม่อมแดก อะไรนะ หม่อมถนัดแดก อร่อยอะ อร่อยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บ โอ๊ย